สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะจะมา ให้ดูว่าอุปกรณ์ที่จะเอาไปใช้มีอะไรบ้างนะคะ ก็โดนแซวว่าวิ่ง 11K อุปกรณ์ดั่งคนวิ่งอัลตร้านะคะ <laughs> ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็อันดับแรกเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อค่ะนะคะ ของเขากระโดงเทรล ปีนี้นะคะ ก็ ด้วยความภาคภูมิใจเช่นเดียวกันนะคะ ไซส์ 2XS แล้วก็ตอนแรกลองขายาวแล้วค่ะ แต่คิดว่า ไม่น่าจะถนัด เพราะว่าตัวขายาวที่เอามาเอวมันหลวมด้วย ก็เลยคิดว่าจะใส่ขาสั้นนะคะ แล้วก็ ใส่เป็นถุงรัดน่องสีชมพูนี้แทนนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์การแต่งกาย แล้วก็ถุงเท้าค่ะ เป็นถุงเท้าเทรลนะคะ ของ Injinji นะคะ Injinji แล้วก็รองเท้านะคะ รองเท้าเทรล ของ แน่นอน ทันทาน Salomon ค่ะ ของ Salomon ค่ะ เดี๋ยวจะไปดูแบบเจาะลึกอีกทีนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ <laughs> นี่ อันนี้เป็นบิบนะคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ถ้าขาดไปก็คือ อดวิ่งนะคะ <laughs> มาที่อุปกรณ์แต่งตัวอีกอันหนึ่งค่ะ ก็ เมื่อเสื้อมันเป็นแขนสั้นนะคะ เขาก็บอกว่าให้พก ปลอกแขนกันไว้ค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ป้องกันการขีดข่วนได้นะคะ แล้วก็อีกอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าเราก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะร้อนไหม แดดจะเป็นยังไง แล้วก็มีหมวกนะคะ เป็นหมวกที่เป็นผ้าบัฟด้วยนะคะ ก็จะซับเหงื่อไปในตัวค่ะ คราวนี้มาที่อุปกรณ์เสริมนะคะ อุปกรณ์เสริมก็จะประกอบไปด้วยเป้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเป้ของ Salomon นะคะ ถอยมาหมาดๆ <laughs> เป็นรุ่น 8 ลิตรค่ะ จริงๆเขาก็แนะนำว่าถ้า เราจะเทรลนะคะ ก็ให้ไปรุ่น 12 ลิตรเลย ซึ่งช่องต่างๆมันก็จะเยอะกว่า แต่ว่า เราก็ยังไม่รู้เนาะ แต่ว่าเป้ก็เป็นสิ่งจำเป็น แล้วก็ซื้อตอนเซลล์ด้วยค่ะ คือ 1 ใบก็เซลล์ 1 ตัวก็เซลล์ 2 ตัวก็จะยิ่งเซลล์ไปอีก แล้วก็พอบวกเป็นสมาชิกก็เซลล์ไปอีกนะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมา แล้วในเป้นะคะ มันก็จะมาพร้อม นี่ค่ะ ถุงน้ำนะคะ เป็นถุงน้ำไซส์เท่าขวดน้ำสิง 1 ขวดเลยค่ะ อันนี้ก็เท่ากับขวดน้ำสิง พกขวดน้ำสิง 2 ขวดไปนะคะ อุปกรณ์ที่ลืมไม่ได้ค่ะ สำหรับ 10 กิโลถ้าเป็นทางราบนะคะ ก็คงจะ ไม่พกเจลค่ะ <laughs> แต่พอเป็นทางเทรลปุ๊บ ก็ไม่แน่ใจก็คิดว่าพกไปสัก2อันก็คงจะไม่ได้หนักกระเป๋าสักเท่าไหร่ ดีกว่าไปหมดแรงกลางป่านะคะ แล้วก็นี่อุปกรณ์ที่จริงๆก็ลังเลมากๆว่าจะเอาไปดีไหมจะซื้อดีไหม แต่ก็ คิดแล้วว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเดี๋ยวจะลองไปปีนภูเขาไฟฟูจิดูบ้าง รอประเทศญี่ปุ่นเปิดเพราะว่าคิดว่าร่างกายตอนนี้ก็ค่อนข้างพร้อม อุณหภูมิแบบ ญี่ปุ่นก็คิดว่าน่าจะพอปีนภูเขาไฟฟูจิได้ก็เลยอ่ะนั่นก็ถอยมาเลยละกันนะคะแต่ถอยแบบ ราคาย่อมเยามาค่ะ2อันนี้นะคะจัดโปรอยู่ที่2อัน 1,000 บาทนะคะเป็นแบบพับได้นะคะเป็นไม้โพนะคะ trekking pole นะคะแล้วก็อุปกรณ์อีกอันที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือนาฬิกาค่ะกามินนะคะก็ เขาบอกว่าถ้าจะเอาดีด้าน เทรลก็ให้ใช้ซุนโต้นะคะมันโหลด map ได้แต่คิดว่ายังไม่อยากลงทุนขนาดนั้นเพราะว่าอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะแค่นี้ก็คิดว่าอุปกรณ์ก็น่าจะอลังการล้านแปดแล้วนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็น ภาพของ อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวมาดูแบบเจาะลึกกันนิดนึงนะคะ ในส่วนของถุงเท้านะคะทำไมต้องเป็นถุงเท้าเทรลโดยเฉพาะก็เขาบอกว่ามันก็จะหนากว่านะคะ แต่ข้อเสียของความหนามันก็จะระบายช้าแหละมันก็จะแบบเวลาเปียกน้ำเปียกน้ำมันก็คงจะชื้นพอสมควร แล้วก็ธรรมชาติค่ะพอใส่ถุงเท้าแบบแยกนิ้วแล้วก็ไม่อยากกลับไปใส่ถุงเท้าแบบปกติอีกเลยนะคะก็เลยใช้ถุงเท้าแบบแยกนิ้วมา ราคาก็ใช้ได้ค่ะ <laughs> ถึงจะบอกงานวิ่งไม่ใช่งาน เขาเรียกว่าเป็นงานอดิเรกที่ค่อนข้างใช้ตังค์พอสมควรเลยนะคะ <laughs> อันนี้ อย่าถามรุ่นนะคะเพราะซื้อตอนเซลล์เหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากไม่เคยมีความรู้ด้าน เทรลสักเท่าไหร่นะคะก็มีคนแนะนำมาว่าซาโลมอนเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะคะ มันมีชื่ออยู่ตรงนี้นะคะ Contagrip นะ <laughs> หรือเปล่า <laughs> อันนี้แหละ ความแตกต่างนะคะที่อาจจะมีคนสงสัยว่าเอ้ยมาวิ่งแค่11กิโลงานแรกยังไม่รู้เลยจะวิ่งยาวไหมทำไมอยู่ๆมาซื้อรองเท้าเลยนะคะมีรองเท้าวิ่งถนนตั้งกี่คู่อะไรเงี้ย ก็ความแตกต่างคืออยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะ นะคะเราจะเห็นว่าดอกยางที่ส้นหรือพื้นของรองเท้านะคะ ของเทรลก็จะมีความแตกต่างค่ะเพื่อเอาไว้ยึดเกาะพื้นนะคะไม่ว่าจะเป็นโคลนหิน นะให้เราไม่ลื่นไม่ล้มนะคะแล้วก็ จุดเด่นของรองเท้าเทรลอย่างก็คือมันจะมี อุปกรณ์ใช้อุปกรณ์ที่มีความค่อนข้างหนานะคะ จะสังเกตว่ามันบุอย่างดีมาก เพื่อป้องกันการที่เราจะโดนกิ่งไม้นะคะ ขูดข่วนขีดข่วนใดๆนะคะ แล้วก็เชือกที่ผูกค่ะอันนี้ก็เพิ่งมาสังเกตความพิเศษของมันเหมือนกันว่า เชือกที่ผูกก็จะไม่ใช่เชือกผูกแบบรองเท้าผ้าใบแบบรองเท้าวิ่งทั่วไปนะคะ แต่จะเป็นเชือกที่เน้นใช้การรูด แล้วก็ใช้อันนี้รูดลงไปแทน แล้วก็เวลา จะถอดก็รูดออกมานะคะ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นรูดๆเยอะนะ อุปกรณ์พวกเทรลนะคะ ส่วนน้ำนะคะ ก็ถ้าใครเป็นสายวิ่งก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันทำยังไงก็คือใช้การกัดไปที่ตัวหัวจุกเนี่ยนะคะ แล้วก็บีบมันออกมา น้ำก็จะออกมาให้เราได้กินนะคะ โอเค อยากให้ดูอันนี้กันนิดนึงค่ะ เป้น้ำเราเรียกว่าเป้น้ำนะคะ รุ่นนี้รุ่น8ลิตรนะคะ อันนี้เราจะเอาไว้สำหรับใส่น้ำแบบนี้ นะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไป มือเดียวอยู่นะคะ แบบนี้นะคะก็จะยุ่งยากนิดนึง พยายามจะถ่ายแบบวันช็อตนะคะขี้เกียจตัด นี่ เฮ้ลงไปแล้วเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็มันจะมียางตรงนี้นะคะ เอาไว้เกี่ยวไว้น้ำไหลออกมา เอาไว้เกี่ยวแบบนี้นะคะ มันก็จะอยู่แบบข้างอกเราแบบนี้2อัน แบบนี้นะคะ2อัน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ ในระหว่างนี้เองก็ตรงนี้ค่ะ เราก็จะสามารถใส่มือถือได้นะคะ ใส่ตัง เนี่ยค่ะ ช่องซิป มีช่องซิปเล็กๆ เอาไว้เขาบอกเอาไว้ใส่ตังได้ เผื่อจะซื้ออะไร ซึ่งก็ไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ ในป่าก็ไม่น่ามีอะไรขายนะคะ ก็จะต่างกับวิ่งถนนตรงเนี้ย วิ่งถนนเรายังแวะเซเว่นได้ กุสุมาแวะเซเว่นประจำเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ ก็จะมีช่อง เอาไว้ใส่ ความมหัศจรรย์ของรุ่นนี้อยู่ที่ด้านหลังด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังก็จะ มีช่องเอาไว้ใส่น้ำตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ รูตรงนี้ เอาไว้ใส่น้ำได้อีก เขาบอกใส่น้ำประเภทที่มันแบบ คุณเคยเห็นไหมอะที่มันมี หลอดสายยางโผล่พ้นออกมาน่ะ แล้วก็พาดบ่ามา ให้เราดูดน้ำกินนะคะ หรือ ก็ถามคนขายแล้วคนขายบอกว่าช่องนี้แหละค่ะ ที่เราจะเสียบไม้โพเข้าไปได้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีซิปอีกอันหนึ่ง ซิป นี่ค่ะ ปึ้งตรึงนะคะ เอาไว้ใส่ของอีก พอสมควรเลยนะคะ ใส่เจล ใส่กล้วยในกรณีที่เราต้องไประยะที่ไกลขึ้นนะคะ เอาไว้คล้องพวงกุญแจได้ ค่ะ ข้อดีของ เป้น้ำยี่ห้อซาโลมอนนะคะ ก็คือมันเบาแล้วก็มันมีความโปร่งค่อนข้างสูงเห็นนิ้วไหมคะ มันก็จะระบายลมได้ดีนะคะ คุณก็จะพบว่าเนี่ยเห็นไหมคะ มันมองแล้วมันทะลุได้เนี่ย มันก็จะเบามากนะคะ แล้วก็แห้งไวค่ะ ที่เขาล่ำลือกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ค่ะ แล้วก็จุดเด่นนะคะของการเลือกเป้น้ำค่ะ เขาบอกว่าเวลาเราเลือกเป้น้ำนะคะ เมื่อเราคล้องแบบนี้แล้วนะคะ วิธีคล้องวิธีใส่ คล้องเข้าไปตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คล้องแบบนี้นะ เอาเป็นว่ามันคล้องได้สำเร็จแล้วกันถ่ายมือเดียวอยู่นะคะ แล้วก็ลูดตรงนี้ให้มันกระชับพอดีตัวนะคะ เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันลูดแล้วมันติดกันพอดีแบบนี้ แสดงว่าเสื้อเป้น้ำตัวนี้มันใหญ่เกินไป มันต้องให้เหลือนิดนึงนะคะ ซึ่งตอนแรกก็ลังเลระหว่างไซส์ S กับ XS นะคะ อันนี้เป็นไซส์ S ซึ่งจริงๆแล้วอะร้านเขาก็เชียร์ให้เอา XS แต่ว่า เรากลัวที่จะเมื่อใส่น้ำแล้วอะมันจะทำให้อึดอัดหน้าอกจนเกินไป เพราะมันพอดีตัวมากๆนะคะ แต่พอตัวเนี้ยลองเอามาใส่แบบยังไม่ใส่เป้น้ำก็รู้สึกว่า มันรัดจนมันชิดเป็นแบบเนี้ย ก็แอบกลัวอีกว่าเดี๋ยวมันจะหลวม แต่มานั่งคิดดูว่าเราไม่ใช่สายวิ่ง เราเป็นสายเดินชิวๆหรือวิ่งช้า มันก็ไม่น่าจะมีผล คือเขาบอกว่าถ้าเราเป็นพวกวิ่งเทรลจริงจังอะค่ะที่ทำความเร็ว นะคะ ก็ทางที่ดีต้องห่างกันหน่อย เพื่อให้มันกระชับตัวและไม่ให้มัน ขยับเขยื้อนไปมาแบบนี้ขณะที่เรากำลังวิ่งเทรลอยู่นะคะ แต่ว่าพอจัดการใส่น้ำลงไปแบบนี้แล้วนะคะ แล้วเอามาใส่ใหม่ก็พบว่า ค่อนข้างห่างกันพอสมควรเลยห่างกันประมาณเกือบ1คืบ เคยไปฟังโค้ชเขาบอกว่าให้ห่างกันประมาณเกือบคืบอะค่ะ หรือว่า1ฝ่ามืออย่างเงี้ยนะคะ โอเค มาดูที่อุปกรณ์ไม้โพบ้างนะคะ ดิฉัน ทำทุกอย่างด้วยมือเดียวนะคะ ก็จะใช้เวลานิดนึง อันนี้ก็รีวิวไว้เพื่อให้เห็นว่า ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะแบบ มา งานเทรลบ้าง มาใส่เทรลบ้าง อุปกรณ์ที่คุณต้อง ใช้คืออะไรบ้าง จริงๆก็ แอบอยากให้ร้านมันมีไอ้ที่เนี่ยนะคะ ให้ที่ให้เช่าเนาะ นี่ พอมันเป็นแบบพับได้อะค่ะ ข้อดีก็คือ นี่มันจะจัดการไอ้นี่ของมันเองเลยนะคะ แล้วก็ แบบนี้ค่ะ นี่โหไฮโซ เห็นไหมคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ <laughs> นอกจากนี้ค่ะ มันก็จะมีตรงนี้นะคะ เอาไว้ให้เราปรับความสูงขึ้นไปได้อีก ปรับความสูงขึ้นไปได้อีกค่ะ เนี่ยค่ะ ปรับขึ้นไปได้อีก แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันดูความสูงของดิฉันแล้ว ดิฉันก็คิดว่าเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้เป็นต้น นะคะ ก็คล้องข้อมือแล้วก็ จับ นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเกะกะแค่ไหนหรอก <laughs> เขาบอกว่าจริงๆถ้าจะซื้อไม้โพเนี่ยต้องลองกับไม้โพก่อนนะแต่ด้วยความที่ไม่ได้ไปสนามฝึกเทรลสักเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ได้ไปลองไม้โพเลยลองแต่ในบ้าน <laughs> คิดว่าจะเอาไว้ในกรณีที่แบบถ้ามันเป็นทางลงที่ค้ำที่มันชันก็คงเอาไว้ช่วยค้ำยันนะคะแต่ถ้า เป็นทางชันทางขึ้นชันมากๆก็จะเอาไว้ช่วยพยุงนะคะให้แขนออกแรงแทนขาให้มันช่วยขาด้วยนะคะ เวลาเก็บก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็แค่ขอโทษนะคะขออนุญาตใช้มือที่3 <laughs> เนี่ยค่ะ ก็ต้องไปแบบนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ ก็พับแบบนี้ แล้วก็พับอีกอันหนึ่งก็เท่านั้นเองนะคะประมาณนี้ค่ะ โอเค นี่ก็คือ อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมด เรื่องอุปกรณ์ขอให้ไว้ใจเรานะคะ เดี๋ยว พรุ่งนี้วิ่งแล้ว <laughs> วิ่งเสร็จแล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันว่าอุปกรณ์ไหนเป็นสิ่งที่ตัดออกได้ <laughs> และอุปกรณ์ไหนเป็นสิ่งจำเป็นเพิ่มเข้ามานะคะก็ มาลุ้นกันค่ะกับ มือใหม่หัดเทรลนะคะเทรลแรกในชีวิตค่ะเขากระโดงเทรล